สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับแนวการแต่งรถ เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ โครงมัดเฟรมนะครับ บอดี้ ก็สเต็ปในวันนี้จะเป็นการใช้โลสิบเก้ามิลด้านหลัง แล้วก็ เป็น เราใช้ตัวค้ำโลเป็นลูกโลลูกปืน สิบเอ็ด มิลนะฮะ ก็จะสั้นกว่าตัวด้านหน้าโลถ้วย สิบสอง มิลอยู่นิดนึงนะฮะ ก็ ประมาณนี้ นะ อันนี้มือเนี่ยมันก็จะบิ มันก็จะสั้นประมาณมิลหนึ่ง ก็ช่วยประคองได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ขึ้นสลับเลนสบายนะฮะ อ่า สเต็ปนี้ดียังไงไม่รู้ แค่เป็นแนวแต่งเฉยๆนะ ไปลองดูเอานะครับ ควรเซ็ตรถให้เข้ากับสนาม แล้วก็ปัจจัยในการชนะไม่ได้อยู่ที่แนวการแต่งรถ มันอยู่ที่การเซตเบรก เซตเฟือง เซตมอเตอร์ เลือกใช้หลายๆอย่างมารวมกันถึงจะชนะนะครับ แนวแต่งแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ โอเคครับ ใส่อะไรบ้างยังไงเดี๋ยวขอไปแกะดูรถนะฮะ แล้วก็ใส่พร้อมกัน ได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มส่วนด้านหลังก่อนนะฮะ ก็อันดับแรกก็คือไม้ติบไฮเกรดนะ หรือใครจะใช้ เอฟ อาร์ พี ก็ได้นะครับ ส่วนชื่อตัว สินค้านั้นเดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตรงช่องคำอธิบายเนาะ เราก็ไปเสิร์ชหากันเองนะฮะ อันนี้เราก็จะใช้ตัว น็อต น็อตเตเปอร์ประมาณขนาดอยู่ที่ อ่า แปดมิลลิเมตรนะฮะ แปดถึงสิบมิลลิเมตรเนาะ อันนี้ยัดไปตามปกติเลยนะ ใส่เข้าไปที่ด้านหลังเหมือนที่เคยใส่กันนะฮะ หลังโครง ตรงนี้ไม่ได้ซับซ้อนมาก อ่ะ step สองนะครับก็ใช้ตัว กันชนหน้า Super X นะฮะ เราก็แนบไว้ กะระยะ นะครับตัวนี้เป็นการแขวนเนาะ หันหน้า หันตัวหน้าเข้าหาตัวล้อเพื่อให้มีความโค้งแบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็ เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าหน้ามันชิดไปก็ลองขยับดูก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ สมมติถ้าใครเลื่อนลงมาแล้วหน้าชิดก็ลองขยับขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ใช้ช่องที่สามจากรูตรงนี้ นะช่องที่สามนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ จากนั้นเราก็ใช้ตัว บูท นะครับ จะเป็นแบบขนาดสามมิลลิเมตรก็ได้ นะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้บูทสามมิลก็ ใช้หัวเตปน็อต taper ล็อกได้เลยนะเพราะว่าไม่ใช่ ใช้ล็อกนัทอะล็อกได้เลยเพราะว่าตรงนี้ไม่ไม่มีส่วนผล ต่อการยึดอะไรมากมายเพราะตรงนี้มันจะยึดแค่ ตัวส่วนของ อ่า การแขวนอย่างเดียวนะครับ สเต็ปมันก็จะคล้ายๆกับตัว ที่เคยแต่งก่อนหน้านี้นะฮะไม่ได้ต่างกันมาก แต่แค่ตรงเนี้ยมัน จะยึดคนละจุด นะฮะ เพราะว่าโลสิบเก้ามิลมัน ยาวถ้าเอาชิดล้อมากมันก็จะติดล้อนะฮะ ต้องจับแยกไว้ จากนั้นใช้น็อต สิบสาม สิบห้ามิลไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็น taper ก็ได้เพราะว่าเราจะใส่ที่จุดสองมุมข้างตรงนี้นะ ซึ่งยังไงมันก็เจอการแขวนก่อนอยู่แล้วแล้ว เบรกที่อยู่ตรงนี้ก็คือยังไงมันก็เจอเบรกก่อนนะฮะจะไม่เจอหัวน็อตนะครับ ส่วนความยืดออกมามันก็ไม่ได้ยืดแบบเลยตัวกันแขวนไปมากนะครับเลยไปติดเดียวนะฮะ ก็เลยไม่จำเป็น อันนี้ก็ใส่ อ่า ใส่ตัวบูทขนาด บูทสามมิลนะฮะ บูทสามมิลเข้าไป วางไว้ก่อน วันนี้ตัวนี้เราจะยังไม่ทำอะไร แล้วก็จากนั้นเราก็ใช้ตัวไม้ติมนะฮะ เราไม้ติมเนี่ยความยาวระยะของโลจะอยู่ที่ เก้ามิลลิเมตร เอ้ย สิบเก้า มิลนะฮะ ถ้าใส่ไซส์อื่นมันก็จะดูสั้นไปนะฮะ ต้องใช้ไม้ตีมแบบยาวแทนที่ สิบเก้าต่อสิบสาม อะที่มันจะอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาเอามาติดด้านหน้าเหมือนกัน อันนี้ใช้เสา สามสิบ มิลนะฮะ เสาเป็นเสาตุ้มนะฮะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายนะว่ามันคือตัวไหน แล้วไป search ใน Google เอานะฮะ อันนี้ก็จะใส่ตัวแบะลองโลกับโล สิบเก้า มิล ก็เสียบเข้าไปที่รูหน้าสุดของไม้ไอติมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้บูทนะฮะ บูทของ สิบสอง มิล แล้วก็บูทของ หนึ่งจุดห้า มิล ไอ้ทีนี้เราสามารถเซตโลให้มันต่ำลงได้โดยการเอาบูท หนึ่งจุดห้า มิลซ่อนไว้ก่อนที่จะเสียบโล สิบเก้า มิลก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะครับ อยากให้โลมันต่ำลงก็ทำได้นะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวโล สิบเก้า มิลซ้อนข้างบนเอา แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ล็อกนัทเข้าไปเพื่อไม่ให้โลมันหลุดนะ ก่อนที่เราจะใส่ ball cap ในกรณีที่ว่าปิดหัวน็อตไม่ให้มันปิด ต้องปิดปลายน็อตที่เนาะไม่ให้แบบว่ามันเป็นอันตรายเวลามือเราจับนะฮะ ประมาณนี้ หรือถ้าใครมอง ball cap มันไอ้นี่ไป ball cap ตัวเสาอาจมันไม่ถึงนะ เขาเรียกว่าอะไรดี มัน มันยังแบบ ถ้า ball cap หมุนแล้วมันยังทะลุนะ ให้เราถอดมาก่อนก็ได้ แล้วก็เอาบูทสามมิลใส่เข้าไปเสริม เพื่อเพิ่มความสูงไปในตัวของโลด้วยอ่ะคิดว่าไม่น่าถึงละ จากนั้นเราก็เอาบูทนะฮะ เอ้ย ไอ้ล็อกนัทขันเข้าไปโอเค ได้ละ อันต่อมานะครับก็เหมือนเดิม สเต็ปเดิม ใส่อีกด้านหนึ่ง โอเค กลับมาตรงนี้ ตรงนี้ใส่ยังไง ตรงนี้เราก็เอาตัวนี้ยัดลงไปนะครับ ยัดไปเสร็จเราก็จะเอาแหวนรองโลใส่ก่อนก็ได้นะ แล้วก็เอาล็อกนัทหมุนเข้าไป ยังไม่ต้องหมุนจนสุดก็ได้ หมุนให้แบบยึดไปก่อนชั่วคราวคร่าวๆนะฮะ แล้วเราก็จัดการยึดด้วยน็อตให้เรียบร้อย ขันล็อกน็อตให้แน่นให้เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วด้านหลัง ตัวนี้ยึดเหมือนเดิม ก็น็อตเตเปอร์เสาประมาณ ยี่สิบห้า มิลก็ได้ นี่นะ แล้วก็ใส่แหวนกันคลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมีย หมุนเข้าไป ยึดให้แน่น ใส่ตุ้ม แล้วก็หมุนด้วยตัว บอลแคป ปิด ตัวน็อต เสร็จแล้วด้านหลัง ต่อมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราจะใช้เหมือนเดิมนะสำหรับ เบรกไม้ติมสองอัน นะครับ เราก็ยึดเหมือนเดิมเลย ใคร อยากลองความท้าทายใหม่ๆก็ ใช้ underguard ได้ ทีนี้ก็อยู่ที่สนามนะอืมเพราะว่าบางสนามมันไม่ต้องใช้เบรกก็ได้บางสนามแค่ underguard ก็เหลือแหล่ละ step เดิมนะครับก็คือขันน็อต ไม่ต้องลึก แล้วก็ เสารอบนี้จะเป็นเสา ยี่สิบห้า มิลเพราะว่าเราจะยัดตุ้มด้านหน้า ก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้องใส่ลึกเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะมีการขืนใจกันชน เพื่อให้ใส่เบรกไม้ติมสองชั้นซ้อนกันได้ นะฮะ ให้ให้ไม้ติมมันซ้อนกันเพเยอะขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ ใช้แรงน็อตกดเข้าไปนะฮะ แค่นั้นเลย โอเค แน่นแหละ อันนี้เสา อันนี้เป็นไม้ตีมยาวอย่างที่ผมบอกนะฮะ เป็น อ่า สิบสอง สิบสาม นะฮะ ก็จะยาวกว่าไม้ตีมตัวนี้มาหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันจะใส่โลสิบสามมิลได้ด้วย เสาที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะ เสาตุ้ม แต่ว่าลดขนาดสเปคมาเป็น ยี่สิบห้า มิลนะฮะ จากนั้นเราก็ ใส่โลสิบสามมิลเข้าไป นะครับ ใส่ให้ถูกนะ มันจะงงเล็กน้อย เอาหลุด โอเค แหวนรอง โอเค เหมือนจะลืมใส่แหวนกันคลาย ถอดก่อน แหวนกันคลาย ใส่โล แหวนรองโล ใส่บูท ไม่ใช่ ใส่ลูกปืน roller ก่อน ใส่ บูท ใส่ แหวน เอ้ย ใส่ roller ใส่ลูกปืน ใส่ แหวนรองโล แล้วก็ อ่า น็อตตัวเมียหนึ่ง step โอเค จากนั้นก็ ใส่บูท หนึ่งจุดห้า มิลหรือจะบูทขนาดไหนก็ได้เพื่อ ไม่ให้น็อตหัวน็อตมันโผล่มาเกินไป แล้วก็ใส่ลูกปืน roller สิบเอ็ด มิลนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัว บูท เอ้ยไม่ใช่ ล็อกนัท เรียกผิดเรียกถูก เสร็จแล้วอีกสเต็ป อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราใส่ตัว อ่ะ ใส่กันคายก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัว ที่รอง roller ลูกปืน โลถ้วย แล้วก็ แหวนรองโลอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยตัว อ่า น่าจะน็อตตัวเมียก่อนสิเนาะ หลายชั้นเกินเริ่มงงๆ น็อตตัวเมีย แล้วก็บูท แล้วก็ โลสิบเอ็ดมิลนะครับ แล้วก็ตามด้วยล็อกนัท แล้วทีนี้ก็ ปักลงไปที่เสาที่เราเตรียมไว้นะฮะ แล้วก็ แหวน รองโล เอ้ยแหวนรองน็อต แหวนกันคลาย น็อตตัวเมีย น็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ตามด้วยตุ้ม รอบนี้ใช้ตุ้มเหรียญ แต่จริงๆเอาตุ้มแบบไหนก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าด้านหน้าอย่าหนักเกิน เพราะถ้าด้านด้านหน้าหนักเกินไปรถกระดกขึ้นนะฮะ เพราะแค่ตัวโลสิบเอ็ดมิลก็มีน้ำหนักแหละ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นการใส่ตุ้มของปีกข้างนะฮะ โดยเราก็ใช้เสาตุ้มเหมือนเดิม ใครอยากจะใช้น็อต ใครจะใช้น็อตตัวผู้ เสาประมาณ ยี่สิบห้า มิลก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะแข็งแรงกว่านะฮะ ผมก็เลยชอบนะฮะ แต่ใส่ใส่ยากหน่อยเพราะว่ามันจะมีตัวขันเฉพาะนะ อันนี้เราก็วิธีใส่ ก็คือใส่ล็อกนัทเข้าไปก่อน เว้นระยะ ให้เสียบกับเสาตุ้มรูที่สอง ใครจะใส่รูที่หนึ่งก็ได้ ให้มีระยะขึ้นมานิดหนึ่งสำหรับขันน็อต นะครับ ให้มีระยะขึ้นมาหน่อยสำหรับขันน็อตการแหวนกันคายและก็น็อตตัวเมียนะฮะ ยึดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ขันกับ ตัวปีกข้าง รูที่สองด้านใน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก ลิสต์รายการ ของที่ต้องใช้ จะแปะไว้ที่ช่องคงช่องช่องคำอธิบายนะฮะใต้คลิป ไปก๊อปปี้มาก็ไปวางได้เลยนะ ว่าชื่ออะไรวางใน Google นะ นะครับ จะได้ไม่ต้องถามรหัสอะไรนะฮะ เรียบร้อยครับ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ เผื่อเบื่อแนวแต่งเดิมๆก็ลองแนวแต่งใหม่ๆดูบ้างนะ การแต่งเป็นแค่ผลส่วนหนึ่งในการชนะ นะครับ แต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่การ setting นะฮะ การเลือกใช้เฟืองให้เข้ากับสนาม การเลือกใช้ roller การเลือกใช้ล้อ การเลือกใช้เบรก นะครับ ทุกอย่างรวมๆกันนะ เพื่อใช้ชนะแนวการแต่งแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เซตแนวไหนก็ได้ให้มันเข้ากับรถ กับสนามนะฮะ ก็ชนะได้นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ รถและอะไหล่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็แนะนำร้านไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ มีลิงก์เพจตรงด้านล่างช่องคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ